ตอนนี้เจ็บขานะครับ เคยลงคลิปไปแล้วนะครับผม อาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ ขาก็ยังเจ็บอยู่นะครับ ยังยืนขาข้างเดียวอยู่ครับ สาเหตุน่าจะตีกันนะครับ เลยทำให้เจ็บขานะครับ ตอนนี้ก็เลยยืนได้ข้างเดียวครับผม เวลาเดินก็ลำบากนิดนึงครับ เดี๋ยวรอสักพักก็น่าจะหายเป็นปกตินะครับ น่าสงสารนะครับ ยืนขาเดียวนะครับ หุ่นอย่างสวยเลยครับตัวนี้ คิดว่าน่าจะหายเร็วนะครับ ยืนได้ขาข้างเดียวนะครับ ใช้ขาข้างเดียวค้ำอยู่ หุ่นสวยมากเลยครับ ไก่ลูกครึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่หุ่นสวยนะครับ หางยาวๆนะครับ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกนะครับ ขาไม่ดีนะครับ เจ็บขานะครับ ก็ยืนขาข้างเดียวครับผม ใช้ขาข้างเดียวนะครับ อีกข้างที่เจ็บก็คอยค้ำได้นิดหน่อยนะครับ เวลาเดิน แต่จะเดินแรงๆเหมือนทั่วๆไปปกติไม่ได้นะครับ ยังเจ็บขาอยู่ หุ่นสวยงามนะครับ พ่อพันธุ์อย่างดีเลยครับ ยืนนิ่งเลยครับ ยืนนิ่งเลย เจ็บขาเดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ ครับเวลาเดินนะครับ สังเกต จะค้ำได้นิดนึงนะครับ ขาข้างที่เจ็บ เดินนิ่งไหม ไปไม่ค่อยได้นะครับ เจ็บขา มาเดินหน่อย เดินได้ไหม ขาเขาจะเจ็บนะครับ ตกใจซะแล้ว เดินขากระเพกเลยเจ้าไก่